สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาปลูกปาล์มกันครับผมหลังจากที่เราได้ทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของพื้นที่ของนาข้าวนะครับให้เป็นพื้นที่สำหรับการปลูกต้นปาล์มนะครับผมนี่ทำเป็นร่องสวนนะครับผม ปรับเปลี่ยนสภาพ ให้เสมอและก็พร้อมที่จะ ลงต้นปาล์มกันนะครับ นี่ครับเราได้ทำการขนต้นปาล์มมาไว้ ที่ แปลงแล้วนะครับผม บรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับผมก่อนอื่นเราก็ทำการนะครับมาขุดกันก่อน ขุดหลุมนะครับผม มีพ่อและก็ผมนะครับทำหน้าที่ขุดหลุมนะครับ ระยะปลูก ที่เหมาะสมนะครับคือ9คูณ9เมตรการขุดหลุมปลูกจะทำการพร้อมการปลูกนะครับโดยขุดหลุมให้มีขนาด ใหญ่กว่าต้นกล้าเพียงเล็กน้อยนะครับหรือว่าประมาณ45เซนติเมตรนะครับผมสำหรับความลึกของหลุมจะต้องไม่ลึกหรือตื้นเกินไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ45เซนติเมตรเหมือนกันครับ ตอนนี้คุณพ่อนะครับก็ทำการโรยในส่วนของฟอสเฟตและก็ปุ๋ยนะครับเพื่อที่ จะลองก้นหลุมก่อนปลูกนะครับผม ใส่เข้าไปเลย ลำดับต่อไปครับก็ทำการปลูกปาล์มกันเลยครับผม นี่ครับผมมาช่วยปลูกด้วยนะครับทั้งขุดหลุมและก็ปลูกเลยครับผม
จนนี่ได้ไหม จนนี่
นี่ครับคุณแม่สุดสวยก็กำลังปลูกอยู่เหมือนกันครับ
น้ำนี่อันนี้มันออก
นี่ครับการปลูกจะต้องให้โคนของต้นปาล์มนะครับเสมอกับดินหากปลูกลึกเกินไปจะทำให้ส่วน ยอดนะครับถูกฝังไว้ใต้ดิน แต่ถ้าตื้นเกินไปก็จะทำให้ปาล์ม ล้มได้ครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับจะต้องเหยียบดินรอบโคนต้นปาล์มให้แน่นด้วยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราปลูกกันเสร็จแล้วนะครับ
ไม่อันแม่ว่าเอาไว้นี่
ครับผมหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะทำการ เก็บภาพบรรยากาศหรือว่าวิวัฒนาการของ ต้นปาล์มสวนนี้มาฝากทุกท่านกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ปาล์มสวนนี้จะให้ผลผลิตที่ดี และก็ราคาของปาล์มยังคงสูงอยู่นะครับผม ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ